วิธีเลือกกลุ่มเป้าหมายไว้ยิงแอด Facebook สุดแม่นปี 2024 เขามีวิธีเลือกยังไง มีวิธีคิดยังไงนะครับ คลิปนี้จะสอนให้หมดเลย คลิปเดียวจบเลยครับ ผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาดครับ ก่อนจะเริ่มสร้างกลุ่มเป้าหมายครับ เราก็ต้องมาดูโจทย์ของเรากันก่อน รู้ก่อนว่าเราจะขายใครนะครับ อันนี้ครับ โจทย์ของผมคือผมจะขายเครื่องกรองอากาศสุดหรูนะครับ ราคา 20,000 ขึ้นไปครับ เท่ากับว่าผมขายเครื่องกรองอากาศไปหาคนมีกำลังซื้อนะครับ อันนี้คือโจทย์ของเราครับ เราต้องรู้โจทย์ของเราก่อนว่าเราจะขายใคร เราถึงจะเลือกกลุ่มเป้าหมายได้แม่นขึ้นนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะขายใครลูกค้าเราคือใครนะครับ เราก็เตรียมที่จะสร้างกลุ่มเป้าหมาย เพื่อเตรียมจะส่งโฆษณาไปหาคนที่เขามีความชอบแบบนี้ มีความสนใจแบบนี้ มีพฤติกรรมอย่างนี้นี่เองนะครับ ซึ่งโจทย์ของเราก็คือคนชอบเครื่องกรองอากาศนะครับ เริ่มแรกครับ เราจะสร้างกลุ่มเป้าหมายเรามาตรงนี้ครับ เมนูจุด9จุดตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ มาตรงแถบมืออาชีพนะครับ จะเจอคำว่าตัวจัดการโฆษณาครับ บางคนก็อยู่ตรงนี้นะ บางคนอยู่ข้างบนตรงนี้ ถ้าใครไม่มีอาจจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ในแถบมืออาชีพมันจะอยู่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็คือแถบมืออาชีพแถบนี้แหละ แล้วก็แผนภูมิแท่งสีน้ำเงินอันนี้ ตัวจัดการโฆษณาอันนี้เลยครับ ของผมอยู่ตรงนี้ ผมก็คลิกตรงนี้เลยครับ ปุ๊บ มันก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับ หน้าของตัวจัดการโฆษณาแบบนี้เลยครับ ถ้าคุณยังไม่เคยสร้างอะไรมันก็จะโล่งๆนะ แต่ผมเคยทำเป็นคอร์สสอนมาเยอะแล้ว มันก็จะขึ้น Data ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างจากตรงนี้กันครับ มาคลิกที่ขีด3ขีดเครื่องมือทั้งหมดตรงนี้ครับ แล้วจะเลือกกลุ่มเป้าหมายตรงนี้เลยก็ได้ คลิกตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือคลิกที่ขีด3ขีดปุ๊บ แล้วให้มันเปิดเครื่องมือทั้งหมดออกมาแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วมาหาคำว่ากลุ่มเป้าหมายมันคืออันเดียวกันกับอันนี้นะครับ บางคนก็อยู่ตรงนี้ บางคนก็อยู่ข้างล่าง มันจะอยู่ไม่เหมือนกันของแต่ละคน แต่จะเป็นรูปเดียวกันนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่กลุ่มเป้าหมายครับ ปุ๊บ พอคลิกเข้าไปแล้ว มันก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับ ถ้าใครเคยสร้างไว้แล้วก็จะขึ้น Data แบบนี้ แต่ถ้าใครยังไม่เคยสร้างกลุ่มเป้าหมายเลย มันจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินใหญ่ๆสักประมาณ 3 อันมั้งครับ ไม่เป็นไรครับ คำมันจะเหมือนกันนะ คุณก็มาเลือกคำที่เขียนว่ากลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้นะครับ ต่อให้เป็นสีน้ำเงินใหญ่ๆ ก็จะเป็นประโยคนี้ไอคอนนี้นะครับ ถ้าเคยสร้างไว้แล้วก็จะหน้าตาเหมือนผมเลยครับ แบบนี้เลย คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ สร้างกลุ่มเป้าหมายครับ เลือกกลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้ เราจะเซฟเก็บไว้ใช้นานๆนะครับ มาดูว่าในปี 2024 เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ปุ๊บ ชื่อกลุ่มเป้าหมายนะครับ ตั้งชื่อตามใจเราแบบว่าเราเห็นแล้วรู้เลยว่าเราขายอะไร เรายิงแอดไปที่ไหนให้ใครอย่างนี้นะครับ เช่น ผมสมมติว่าผมขายเครื่องกรองอากาศเนาะ ผมก็เขียนอย่างนี้เลยครับ เครื่องกรองอากาศ 01 เพราะอาจจะมีหลายกลุ่มใช่ไหมเครื่องกรองอากาศ 01 นะครับ อันนี้ยิงไปที่กทม ผมก็เขียนกทม นะครับผม ถ้าจะละเอียดไปกว่านั้นสมมุติเราแบ่งอายุ ผมอาจจะเอาเป็น สักเท่าไหร่ 25 ถึง 35 ก่อนละกัน อย่างนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าสินค้าเราขายได้ทั่วประเทศเราไม่ต้องเอากทม ก็ได้นะ เราก็เปลี่ยนเป็นไทยก็ได้นะครับ เนี่ยเปลี่ยนตรงนี้เป็นไทย แต่อันนี้เราเห็นคนเดียวนะ <laughs> ยังไม่ได้เลือกค่าอะไรนะครับ นี่แค่ตั้งค่าไว้ครับผม งั้นผมขอ ตั้งเป็นกทมแล้วกันนะครับกทมก่อน แล้วก็ ลงมาข้างล่างครับ ย้ำอีกทีนะครับ นี่แค่ตั้งชื่อนะ ยังไม่ได้กำหนดค่าอะไรเลยนะครับ ลงมาข้างล่างครับ มาตรง location ตรงนี้ ถ้าเราไม่เลือกอะไรเลยครับ มันก็จะ default เป็นไทย คลิกเข้าไปในช่องค้นหาตำแหน่งนะ แล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย ไอ้กรอบขาวๆนี่มันบังตาเราจังเลย แล้วก็คลิกที่ว่างที่หนึ่งตรงนี้ กึ๊บ มันก็จะเปิดแผนที่ขึ้นมา เราไม่เลือกอะไรเลย มันจะ default เป็นประเทศไทยอย่างนี้เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราเลือกอะไรก็ตามนะครับ เลือกจังหวัดสมมุตินะ ผมเลือกไทยแล้วผมมาเลือกกรุงเทพ ไทยจะหายไปจะอยู่แค่กรุงเทพนะครับ เมื่อพื้นที่ทับกัน พื้นที่กว้างจะหาย พื้นที่แคบจะอยู่ เช่น เราเลือกไทยไว้แล้วเรามาเลือกกรุงเทพ ไทยจะหายไปจะเหลือแค่กรุงเทพนะครับ น้ำลายแป๊บนึงทีนี้ ถ้าเราเลือกกรุงเทพแล้วเรามาเลือกสาทรกรุงเทพก็จะหายไปจะอยู่แค่สาทรนะครับ เพราะกฎของมันคือพื้นที่ทับกันอันกว้างจะหายอันแคบจะอยู่ แต่ถ้าเราเลือกสาทรเลือก ชลบุรี อันนี้อยู่ทั้งคู่เพราะพื้นที่ไม่ทับกันนะครับ เดี๋ยวดูเลยดีกว่านะครับ เลือกกรุงเทพเลือกยังไงเลือกอย่างนี้ครับ จริงๆแต่ละจังหวัดก็ใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับ กรุงเทพก็พิมพ์ไปตรงๆเลยครับ กรุงเทพ เลือกที่อันข้างหลังเขาเขียนว่าเมืองนะ อย่างนี้นะครับ ปุ๊บ มันก็จะเลือกกรุงเทพแล้วครับ รัศมี 40 กิโล มันไปถึงไหนนะครับ มันอาจจะกว้างไปนะครับ เรา เอาเครื่องหมายรูปมือเนี่ยมาตรงเส้นขอบชายแดนรอบวงกลมตรงนี้ครับ แล้วทีนี้ เราก็เมาส์มันมีลูกกลิ้งนะครับ เห็นไหมมันมีลูกกลิ้งนะ เราก็กลิ้งเข้าไปครับ ใช้ลูกกลิ้งตรงกลางเมาส์นั่นแหละเข้าไปดูครับว่า เอ๊ะ กรุงเทพก็จริงแต่รัศมีมันกลางไปถึงไหนวะนะครับผมก็จะมาดูตรงนี้ แล้วก็โอ้โหกลางไปยันนนทบุรีปากเกร็ดโน่นเลยนะครับผม เราต้องการแค่กรุงเทพทำได้ยังไงบ้าง เราอาจจะหดมันตรงนี้ครับ เหลือคลิกตรงนี้ แล้วหดแบบนี้มันจะเหลือได้ 17 นะครับ คลิกลากเข้าไปเลยนะครับ เหลือ 17 กิโลละ ครับ ทุกครั้งที่คุณเลือกเป็นรัศมีวงกลมแบบนี้ต้องเข้าไปเช็คนะครับว่า เอ๊ะ เหลือแคบสุดได้ 17 กิโล เราเลือกกรุงเทพนี่นา แล้วมันกลางกรุงเทพไปถึงไหน ผมก็มาดูก็พบว่าเฮ้ย กรุงเทพก็จริงแต่มันกลางรัศมีมาถึงแค่บางกะปินะครับเนี่ยลองเราเลื่อนลูกกลิ้งเข้าไปลูกกลิ้งเมาส์นะครับ เอ๊ะทำไมมาถึงแค่บางกะปิในเมื่อสะพานสูง คันนายาวมีนบุรีนะครับก็กรุงเทพเหมือนกันเห็นไหม แต่เราเลือกแบบเนี้ยมันมาไม่ถึงกรุงเทพทั่วๆไปกรุงเทพฝั่งเนี้ยมันไม่ได้มาด้วยสุวรรณภูมิก็กรุงเทพนะครับแต่มันมาไม่ถึงนะอย่างนี้นะครับผม ดังนั้นถ้าเราจะเลือกกรุงเทพให้มันเป๊ะๆเลยแบบครบทุกตำแหน่งไม่ลามไปจังหวัดอื่นเลยทำยังไงนะครับ เราเลือกตรงนี้ ไอ้สามเหลี่ยมตรงนี้คลิกเข้าไปครับปุ๊บ แล้วเลือกเมืองปัจจุบันเท่านั้นครับ ปุ๊บ มันจะเหลือปักหมุดอย่างนี้ถ้าอย่างนี้คือมันเลือกแค่กรุงเทพเท่านั้นเลยไม่ลามไปจังหวัดอื่นเลยนะครับผมถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะเวลาเราเลือกแบบนี้มันจะขึ้นรัศมีมาให้ด้วยนะครับล็อกแค่กรุงเทพเห็นเป็นสีน้ำเงินไฮไลท์เลยแต่เดี๋ยวนี้สีรัศมีมันหายไปมันเหลือแค่นี้แต่ยังใช้ได้อยู่นะครับอันนี้ผมถามฝ่าย support Facebook มาแล้วว่าเลือกทั้งจังหวัดไม่ลามไปจังหวัดอื่นเนี่ยให้เลือกแบบนี้นะครับจังหวัดอื่นก็ทำได้นะครับผมแต่ขอให้เลือกเป็นคำว่าเมืองนะครับเดี๋ยว เรามาลองดูกันอีกสักจังหวัดหนึ่งแล้วกันครับ สมมุติว่าเป็น สมุทรสาครหรือสมุทรปราการก็ได้ผมก็พิมพ์ภาษาไทยไปเลยถ้าภาษาไทยไม่มีผมก็พิมพ์อังกฤษไปเลยนะครับ สมุทรสาครนะครับ ภาษาไทยไม่มีคำว่าเมืองไหนลองภาษาอังกฤษสิ SAMUT สมุทรสมุทรสาครมาแล้วนะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยครับที่มีคำว่าเมืองเห็นไหมปุ๊บ เริ่มแรกมันก็จะเป็นรัศมีแบบนี้เลยนะครับ เราก็มาดูรัศมีเอ้ยมันเกินสมุทรสาครไปตั้งไกลวิ่งลงไปในทะเลไปแล้วนะครับ ถ้าหดก็เหลือ17แบบนี้ เห็นไหมนะครับมันก็ยัง เกินไปตรงนู้นตรงนี้อยู่ดีนะครับคลิกเข้าไปตรงนี้ครับแล้วเลือกเมืองปัจจุบันเท่านั้น อย่างเงี้ยเลือกทั้งจังหวัดสมุทรสาครไม่ลงทะเลไม่ลามไปที่ไหนแล้วนะครับ หรือลองอีกสักจังหวัดหนึ่งแล้วกันเอาอันไหนดีนนทบุรีนะครับ นนทบุรีขึ้นมาเลยนะครับข้างหลังเขียนเป็นเมืองอย่างนี้นะครับจิ้มเลยครับจึ๊กนนทบุรีมันใกล้กรุงเทพใช่ไหมถ้าคุณเลือกเป็นรัศมีวงกลมมันก็จะชนกับกรุงเทพเห็นไหมครับ เราก็ ไม่ต้องเสียเวลาเลยคลิกตรงนี้เลยครับสามเหลี่ยมตรงนี้เลือกเมืองปัจจุบันเท่านั้นปุ๊บ มันก็จะเลือกเฉพาะจังหวัดนนทบุรีเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ก็จะมีหมุดอยู่3หมุดก็คือกรุงเทพสมุทรสาครนนทบุรีนะครับวิธีเลือกจังหวัดเลือกแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอลบ อันอื่นออกก่อนนะครับยังมีวิธีเลือกอีกหลายแบบเลยนะครับเดี๋ยวลบจังหวัดออกก่อนนะ ลบแล้วผมให้เหลือกรุงเทพนะครับ คราวนี้ ผมจะเอาสัก สาทรละกันนะครับสมมุติว่าเราขายเครื่องกรองอากาศสุดหรู ให้คนที่อยู่ย่านสาทรที่มีแต่คอนโดมีรถเยอะๆนะครับเครื่องฝุ่นน่าจะเยอะจะขายเครื่องกรองอากาศให้เขาเราไม่รู้ว่าสาทรอยู่ไหนเข้า Google พิมพ์รหัสไปรษณีย์สาทรนะครับ10120ก็มาตรงนี้พิมพ์รหัสไปรษณีย์เราไปเลยครับ10120เราเลือกตรงนี้ แล้วเลือกอันที่เป็นกรุงเทพนะ ปุ๊บเนี่ยมันจะวาร์ปมาสาทรเลยครับ ยานเห็นไหมยานาวานี่คือสาทรแล้วนะครับ ดูดีๆลองสังเกตเห็นไหมครับกรุงเทพหายไปแล้วเห็นไหมเหลือแค่สาทรนะครับ ถ้าเราเลือกพื้นที่ทับกันนะครับ อันแคบจะอยู่อันกว้างจะหายนะครับผม ทีนี้ผมอาจจะเอา รหัสไปรษณีย์ สีลมนะครับอยู่ตรงไหนรหัสไปรษณีย์สีลมนะครับ10500 10400นะครับก็เอามาพิมพ์เลย เทน อะไรนะ10500 10500เลือกเลยครับ ปุ๊บมันก็จะเลือกตรงนี้ละ ยังมีเห็นมีอีกอันนึงนะ10400นี่อะไรเดี๋ยวมาลองดูครับ อยู่ตรงไหนเอ่ย10400อันที่เป็นกรุงเทพนะครับ อ๋อก็จะเลือกแบบนี้เห็นไหมครับนี่คือการเลือกแบบไปรษณีย์ยังเลือกได้อีกเยอะเลยนะสมัยนี้นะครับมันพิมพ์โรงเรียนโรงพยาบาลชื่อห้างได้เลยนะครับผมหมู่บ้านนะครับ ผมก็จะเอาตัวอย่างหมู่บ้านเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ บางกอกโอ้ยเขียนผิด บางกอก บูรวาดแบบนี้นะครับสมมุติว่าผมจะเอาหมู่บ้านบางกอกบูรวาดเนี่ยผมก็เลือกได้เลยนะครับขอเลือกเหมือนเดิมเลยคือบางกอกบูรวาดใกล้ๆบ้านนะครับ บางกอกบูรวาดรามอินทราครับคลิกปุ๊บ มันก็จะไปเลือกตรงนี้เลยให้เลยนะครับมันจะเป็นรัศมีวงกลมนะถ้าไม่ได้เลือกเป็นรหัสไปรษณีย์นะครับ มันกางรัศมีออกมา16กิโลเห็นไหม เราเข้าไปดูก่อนเลื่อนเมาส์เข้าไปครับเลื่อนลูกกลิ้งเข้าไปเลยเฮ้ยมันใช่หมู่บ้านไหมเฮ้ยตารางแบบนี้หมู่บ้านแน่ๆบางกอกบูรวาด นะครับที่ผมเลือกอันนี้เพราะมันอยู่ใกล้บ้านผมผมเลยรู้มันถูกนะครับ ทีนี้เราจะเอาย่านคนรวยใช่ไหมครับเราก็เอาแค่3กิโลรอบหมู่บ้านแบบเนี้ย ก็จะยิง ad เครื่องกรองอากาศไปหารอบๆหมู่บ้านคนรวยได้เลยนะครับ ชื่อห้างก็ได้นะครับเซ็นทรัลละกัน อันนี้ผมทำให้ดูหมดเลยนะเซนจะเป็นโรงงานอะไรก็ได้นะครับ เซ็นทรัลพาร์คพัทยาเซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ตนะครับเนี่ยเราก็เลือกได้เลยครับว่าเราจะเอาห้างไหนมันก็จะไป ปักจึก แถวแถวห้างตรงนั้นเลยอย่างนี้เลยนะครับ เซ็นทรัลพัทยา16 กิโลอย่างนี้เราก็ซูมเข้าไปดูซิว่าเอ๊ะ มันใช่ไหมนะครับ อย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีเลือกนี่แค่วิธีเลือก location นะครับผมเห็นไหมคลิปเรายาวและละเอียดนะครับผม เดี๋ยวขอลบก่อน เรากำหนดไว้ว่า กรุงเทพนะครับเดี๋ยวผมขอกลับไป กรุงเทพก่อนละกันครับ คลิปเราไม่เคยสั้นเลยนะครับเพราะว่าเรา ให้ทำให้มือใหม่โดยเฉพาะเลยครับ และกรุงเทพอันที่เป็นเมืองนะครับ แล้วก็เลือกเมืองปัจจุบันเท่านั้นนะครับใครที่เป็นแล้วก็รอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ก็คือเลือกกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะครับ อายุ 25 ถึง 35 ครับลงมาเลือกเลยครับผม 25 ถึง 35 เลือกอายุเรียบร้อยครับภาษา เราจะเอาคนที่เล่น Facebook ภาษาอะไรเห็นโฆษณาของเราครับต้องพิมพ์คำว่าภาษาด้วยนะ ผมก็เอาภาษา ไทย ภาษา อังกฤษอังกฤษก็จะมี2แบบนะครับก็เอาทั้ง2อันเลยนั่นแหละ เรียบร้อยนะครับเลือกภาษาเสร็จแล้วนะครับคนที่เล่น Facebook ด้วยภาษาที่เรากำหนดก็จะเห็นโฆษณาของเรานะครับ มาตรงช่องนี้ครับกำหนดกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดตรงนี้เราจะใช้เวลากับมันเยอะนะครับว่าเราจะส่งโฆษณาของเราเนี่ยไปหาคนที่เขามีความสนใจอะไรมีพฤติกรรมอะไรหรือมี ข้อมูลประชากรศาสตร์การทำงานนะครับอะไรยังไงอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีทำแรกๆเลยนะครับเราขายเครื่องกรองอากาศเราพิมพ์ลงไปตรงๆก่อนเลยครับว่า มีไหมเครื่องกรองอากาศเริ่มจากภาษาไทยก่อน เครื่องกรอง ผิดเครื่องกรองอากาศ ไม่มีถ้าภาษาไทยไม่มีไม่เป็นไรครับลองภาษาอังกฤษครับผม ภาษาอังกฤษ Air Purifier นะครับ ใช่ไหมอ่านถูกไหม Air Purifier หรือ Purifier นะครับ ข้างหลังเขียนว่าความสนใจก็คือเขาสนใจ Air Purifier เครื่องกรองอากาศอย่างนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปุ๊บ พอเราคลิกอะไรเกี่ยวกับเครื่องกรองอากาศลงไปตรงนี้นะครับ เห็นคำว่าแนะนำไหม Facebook มันจะเริ่มเข้าใจแล้วครับว่าเฮ้ยเราหาอะไรเกี่ยวกับเครื่องกรองอากาศอยู่ใช่ไหม คลิกตรงนี้ครับ มันจะเอาอะไรที่เกี่ยวกับเครื่องกรองอากาศมาให้เราเลยปุ๊บ นี่มาละ อุปกรณ์กรองอากาศนะครับ ทีนี้เราลองคิดดูว่า เอ๊ะ ฉันขายเครื่องกรองอากาศเนี่ย ฉันจะส่งโฆษณาตัวนี้ไปให้คนที่เขาชอบอะไร มีพฤติกรรมอะไร สนใจอะไรนะครับ ผมขายเครื่องกรองอากาศแล้ว ผมส่งโฆษณาไปให้คนสนใจเครื่องกรองอากาศ เขาก็น่าจะสนใจอุปกรณ์กรองอากาศด้วยนะครับ อันนี้คือวิธีคิดเลยนะครับ สนใจอุปกรณ์กรองอากาศไหนมีอะไรเกี่ยวกับกรองอากาศอีกไหม คลิกแนะนำครับ นี่เขาน่าจะสนใจพวกฝุ่นด้วยเห็นไหมเพจความสนใจอะไรที่เกี่ยวกับฝุ่นนะครับ อย่างนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็มาดู เอ๊ะ มีเลือกฝุ่นไปแล้วเห็นไหมครับ มันเริ่มมีเครื่องดูดฝุ่นโผล่มาแล้วนะครับ ทีนี้อันนี้เราเลือกอย่างนี้ก็ได้นะครับ อุปกรณ์กรองอากาศเลือกฝุ่นเลือก Air Purifier นะครับ หรือเราจะเลือกเอาเป็นยี่ห้อก็ได้นะ เครื่องกรองอากาศสุดหรูก็คือไดสันนั่นเองนะครับ ผมก็เลือกไดสันแบบนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับปุ๊บก็จะเป็นเนี่ยได้ละไดสันนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงล่ะว่าอันนี้เป็นไดสันที่เป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องกรองอากาศนะครับผมเราเลือกความสนใจไดสันเราจะส่งโฆษณาไปหาคนที่สนใจอะไรเกี่ยวกับไดสันหรือเพจไดสันเอ๊ะแล้วมันใช่ไดสันที่ผลิตเครื่องกรองอากาศหรือเปล่าเช็คง่ายๆครับ ถ้าคุณเลือกตรงนี้ไดสันแล้วแนะนำเนี่ยมันยังโผล่มาเป็นพวกเครื่องดูดฝุ่นเครื่องกรองอากาศหรือแบรนด์คล้ายๆกันอย่างเงี้ยแสดงว่ามันเป็นไดสันแบรนด์ที่ผลิตเครื่องกรองอากาศหรือไอ้เครื่องเป่าผมหรูๆอันเดียวกันถือว่าถูกต้องอยู่นะครับ เช่นกันนะคุณใช้วิธีนี้หาว่าเวลาคุณเลือกซัมซุงเนี่ยขายของให้คนสนใจซัมซุงเฮ้ยมันเป็นซัมซุงทีวีหรือซัมซุงมือถือวะนะครับถ้าเราเลือกซัมซุงปุ๊บแล้วมากดแนะนำแล้วมันยังเป็นสมมุติเราจะขายมือถือและแนะนำมันยังแนะนำมือถือออกมาอยู่แสดงว่าไอ้ซัมซุงที่คุณเลือกเมื่อกี้มันเป็นมือถือนะครับแต่ถ้าเราขายมือถือกดแนะนำเลือกซัมซุงไปแล้วแล้วมากดแนะนำตรงนี้มันดันเป็นทีวีแสดงว่าไอ้ซัมซุงเมื่อกี้เป็นทีวีนะครับเราต้องมาแก้อันนี้เป็น trick อย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้ครับนี่คือความสนใจตรงๆเลยนะคือขายเครื่องกรองอากาศก็เลือกไปให้คนที่สนใจเครื่องกรองอากาศแบบนี้ครับ ทีนี้เอ๊ะ ถ้าอย่างเงี้ยมันหมายความว่าเราจะขายเครื่องกรองอากาศให้คนที่เขาสนใจเครื่องกรองอากาศอยู่แล้วใช่ไหมครับเราอาจจะ นึกขึ้นมาได้ว่าเอ้ยมันยังมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่เขาอาจจะยังไม่สนใจเครื่องกรองอากาศแต่เขาเห็นโฆษณาของเราแล้วเขาอาจจะอยากได้นะครับผม ก็น่าจะเป็นกลุ่มคนที่เกี่ยวกับ คนรักสุขภาพการออกกำลังกายการดูแลตัวเองนะครับผมก็ อาจจะใส่เข้าไปในนี้ด้วยเลยหรือผมอาจจะแยกเป็นกลุ่มเป้าหมายอีกกลุ่มหนึ่งเลยนะครับที่เป็นการออกกำลังกายการดูแลตัวเองโดยเฉพาะเลยก็ได้นะครับแต่ผมขอใส่เข้าไปให้ดูก่อนแล้วกัน การออก กำลังกาย การออกกำลังกายนะครับ ผมเลือกการออกกำลังกายปุ๊บจะส่งโฆษณาไปให้คนที่สนใจการออกกำลังกายนะครับเมื่อกี้เราเลือกภาษาไทยมันกลายเป็นภาษาอังกฤษไปแล้ว physical exercise นะครับก็อันเดียวกัน แนะนำครับปุ๊บนี่มันเริ่มกลายเป็นการออกกำลังกายแล้วเห็นไหมพอเราเลือกการออกกำลังกายไปนะครับ ผมก็เลือกคนที่สนใจ ฟิตเนสนะครับ การดูแลสุขภาพอย่างนี้ด้วยก็ได้นะครับเพราะเราลองคิดดูว่าเฮ้ย คนที่สนใจฟิตเนสออกกำลังกายหรือการดูแลสุขภาพเนี่ยเขาน่าจะใส่ใจเกี่ยวกับเครื่องกรองอากาศด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ส่งโฆษณาไปให้เขาเห็นได้ก็จะมีโอกาสเกิดการซื้อขึ้นครับ อันนี้คือแนะนำนะครับ แล้ว ตรงนี้ครับ มันมีคำว่าเลือกดูอยู่ เลือกดูเนี่ยมันจะไม่ผันเปลี่ยนตามที่เราเลือกตามชื่อมันเลยคือคิดไม่ออกเว้ยเลือกอะไรดีมาตรงคำว่าเลือกดูได้ครับ มันจะมีเต็มเลยนะครับข้อมูลประชากรความสนใจพฤติกรรมเดี๋ยวผมให้ดูอันสำคัญสำคัญนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูแบบละเอียดละเอียดให้ตรงกับสินค้าเรานะครับข้อมูลประชากรคลิกสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เปิดออกมาครับมันก็จะมีพวก จบการศึกษาอะไรเราก็เลือกได้นะครับระดับการศึกษาตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทได้หมดเลยนะครับ ความสัมพันธ์ก็ตรงนี้ครับเขา โสดไหมหรือเขามีแฟนแล้วหรือเขาหย่าร้างเขาแต่งงานหรือยังอยู่ตรงนี้ครับ การทำงานครับอยากให้คนอาชีพอะไรเห็นโฆษณาของเราเลือกตรงนี้การทำงานนะครับ อุตสาหกรรมนะครับเนี่ยมีขึ้นมาเต็มเลยแล้วก็เลือกอันที่เหมาะกับของเราครับแต่ถ้าขายเครื่องกรองอากาศผมอาจจะไม่ต้องเลือกอาชีพก็ได้ครับเพราะใครๆก็อยากได้เครื่องกรองอากาศใครๆก็รู้จักเครื่องกรองอากาศนะครับ ความสนใจก็เหมือนเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าเขาจะรวมเป็นหมวดหมู่เป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้เลยนะ Business and Industry นะครับมันก็ยังมีแยกออกมาอีกนะครับผม มีการโฆษณาอย่างนี้ใช่ไหมออกแบบอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเรานึกไม่ออกเราก็มาเลือกในนี้นะนี่คือแค่หัวข้อความสนใจกับข้อมูลประชากรยังมีพฤติกรรมด้วยนะครับ พฤติกรรมก็คือเขาเป็นคนแบบนั้นเขาเป็นคนท่องเที่ยวบ่อยๆเขาเป็นคนใช้ iPhone อะไรอย่างนี้อยู่ตรงพฤติกรรมตรงนี้นะครับเนี่ยเพียบเลยนะครับ หรือเราจะพิมพ์ลงไปในช่องนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือเราจะมาเลือกตรงนี้ก็ได้เหมือนกันแต่การพิมพ์ลงไปในช่องนี้มันจะละเอียดกว่าเลือกได้เยอะกว่านะครับ ทีนี้ ยังไม่หมดนะครับผมบอกว่าคลิปเรายาวนะครับและละเอียดคุณดูคลิปนี้ ก็คือหลักสูตรเดียวกันกับที่คอร์สแพงๆสอนเลยนะครับเราจะสอนละเอียดแบบนี้เลยครับ ทีนี้ครับถ้าคุณจบแค่ตรงนี้นะครับมันหมายความว่าจงส่งโฆษณาเนี้ยไปหาคนที่สนใจเครื่องกรองอากาศหรือไดสันหรือเพจเกี่ยวกับฝุ่นนะครับ สุขภาพความเป็นอยู่อุปกรณ์กรองอากาศหรือเกี่ยวกับการออกกำลังกายการดูแลตัวเองนะครับถ้าสมมุติว่าเราเป็นเครื่องกรองอากาศราคากลางๆผมคิดว่าเครื่องกรองอากาศราคากลางๆก็ประมาณ 10,000 15,000 7,000 อะไรอย่างนี้นะครับถ้าอันนี้มันเป็นเครื่องกรองอากาศไม่แพงมากเราเลือกแบบนี้ก็ได้นะครับผมแค่นี้น่าจะโอเคแล้วแต่ถ้าสมมติโจทย์ของเราคือเครื่องกรองอากาศ 20,000 คือเครื่องกรองอากาศสุดหรูนะครับผมกำหนดโจทย์ให้มันยากขึ้นนิดนึงนะครับ เมื่อเราเป็นเครื่องกรองอากาศสุดหรูเนี่ยเราจะส่งไปให้คนมีกำลังซื้อด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าอย่างนี้เนี่ยอาจจะส่งไปหาคนทั่วๆไปนะครับที่เขาอาจจะสนใจเครื่องกรองอากาศอยู่แหละแต่ว่าไม่ได้มีงบซื้อเครื่องระดับ 20,000 ขึ้นไปอะไรขนาดนั้นนะครับเราจะอยากขายเครื่องกรองอากาศสุดหรูอยากยิงไปหากลุ่มคนที่จะซื้อเครื่องกรองอากาศแพงๆมีเงินเราจะเลือกยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าตอนนี้เรามีกลุ่มเป้าหมายอยู่เท่าไหร่4ล้านนะครับ เราจะต้องทำให้เขารวยขึ้นมานะครับมาตรงนี้จำกัดกลุ่มเป้าหมายให้แคบลงครับผมจะล็อกลงมาจะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยมันไม่มีอะไรต่อแล้วเห็นไหมโล่งๆแต่พอผมคลิกตรงนี้ครับจำกัดกลุ่มเป้าหมายให้แคบลงปุ๊บ มันจะขึ้นสี่เหลี่ยมกรอบที่2ขึ้นมาครับเขียนว่าและยังต้องตรงตามเกณฑ์ผมก็ใส่ตรงนี้ลงไปครับผมจะบีบให้เป็นคนรวยขึ้นเราคิดซิเอ๊ะ คนที่เขามีเงินเนี่ยไลฟ์สไตล์คนมีเงินมันคืออะไรนะครับใส่ตรงนี้ลงไปได้นะครับมันก็ไม่มีถูกไม่มีผิดนะต้องลอง test ดูนะครับผมจะเอาอันที่ผมใช้เป็นประจำแล้วกันจะได้เผื่อเป็นทางลัดให้คุณนะครับผมชอบใส่อันนี้ครับ ผู้ที่ เดินทาง ไปต่างประเทศเป็นประจำข้างหลังเขียนว่าพฤติกรรมเห็นไหมครับเขียนว่าพฤติกรรมเนี่ยคือเขามีพฤติกรรมแบบนั้นคือเดินทางไปต่างประเทศเป็นประจำนะครับปุ๊บ แล้ว Facebook รู้ได้ไงว่าคนนี้เดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ คือ คุณพกมือถือไปที่ไหน Facebook ก็รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนนะครับถ้าคุณมีพฤติกรรม เดี๋ยวก็อยู่ไทยเดี๋ยวก็ไปต่างประเทศปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้เลยว่าเราคือผู้ที่เดินทางไปต่างประเทศเป็นประจำนั่นเองนะครับ จากกลุ่มเป้าหมายเป็นล้านเมื่อกี้ของผม4ล้านเหลือล้าน 2แล้วนะครับ แบบนี้หมายความว่า ยังไงถ้าเราเลือกอย่างนี้หมายความว่า ตัวแปรต้องตรงกัน2ตัวนะครับคือกลุ่มเป้าหมายที่เราจะส่งโฆษณาไปให้เนี่ยเขาต้องมี ไอ้ความสนใจอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งตรงกับข้างบนนี้เช่นต้องสนใจเครื่องกรองอากาศ และต้องมีพฤติกรรมเดินทางไปต่างประเทศเป็นประจำด้วยหรือต้องสนใจการ ออกกำลังกายการดูแลตัวเองและต้องมีพฤติกรรมเดินทางไปต่างประเทศเป็นประจำด้วยนะครับ ต้องสนใจอุปกรณ์กรองอากาศและต้องมีพฤติกรรมเดินทางไปต่างประเทศเป็นประจำด้วยตัวแปรต้องตรงกัน2ตัว ถึงจะเห็นโฆษณาของเรานะครับ ทีนี้คนที่เขาสนใจอุปกรณ์กรองอากาศและมีพฤติกรรมเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆเขาก็คือคนมีตังที่จะสนใจซื้อเครื่องกรองอากาศราคา 20,000 ขึ้นไปนั่นเองนะครับผม ทีนี้ถ้าเราโอเคกับตรงนี้แล้วนะครับเราก็กดสร้างกลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้ได้เลยนะครับผม กลุ่มเป้าหมายเครื่องกรองอากาศของเราโผล่มาแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้เราจะสร้างกลุ่มเป้าหมายอันที่2เหมือนเดิมเป๊ะเลยเปลี่ยนแค่อายุนะครับอันนี้ผมเอา 25 ถึง 35 ผมอยากจะเอาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไปนะครับ36 ขึ้นไป ผมจะทำยังไงนะครับแล้วก็คลิกตรงนี้ครับเราจะ Copy ตัวมันเองขึ้นมาก่อน ติ๊กถูกข้างหน้ามันนะ แล้วเลือกแก้ไข นี่ครับ เราอันดับแรกเราเปลี่ยนชื่อมันก่อน 02 นะครับอยู่ที่กรุงเทพเหมือนเดิมครับแต่ผมจะเปลี่ยนอายุ 36 ถึง 50 แล้วกันนะครับ แล้วเราก็มาเลือกอายุตรงนี้นะครับ 36 ถึง 50 ก็จะได้กลุ่มเป้าหมายกลุ่มที่2แล้วนะครับนี่ก็จะมีประมาณ 7-6 แสนถึง 7 แสนนะครับ แล้วกดบันทึกเป็นรายการใหม่อย่ากดอัปเดตนะอัปเดตมันทับตัวเองนะครับกดบันทึกเป็นรายการใหม่ครับ มันจะมีคำว่าสำเนาเพื่อการเราทำซ้ำนะครับไม่เป็นไรเราสร้างชื่อใหม่ละเราลบสำเนาออกไป กดบันทึกครับ โอเคแค่นี้เราก็จะได้กลุ่มเป้าหมายมา2กลุ่มไว้สำหรับยิงแอดเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนยิงแอดเอาไปยิงยังไงเดี๋ยวดูในคลิปวิธียิงแอดได้เลยครับผมโอเคครับหากใครดูคลิปแล้วชอบอยากเรียนคอร์ส Facebook TikTok Shopee แบบตัวต่อตัวกับผมนะครับหรืออยากติดตามผมติดตามได้ทางไหนบ้างอันดับแรกเข้าเว็บไซต์เลยครับจำง่ายดีนะครับ www.getup.in.th อันนี้ครับ ในนี้นะครับก็จะรวมช่องทางการติดต่อไว้อยู่แล้วครับถ้าเราอยากจะไปที่เพจก็คลิกลิงก์นี้ครับปุ๊บมันก็จะพาเราไปเพจนี้เลยนะครับ เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาดอันนี้ครับ หรืออยากมาที่ YouTube ก็คลิกในเว็บนั้นได้เหมือนกันนะครับมันก็จะพาเรามาที่ YouTube อันนี้ ในนี้ก็จะลงพวกเทคนิคการตลาดต่างๆไว้หมดเลยนะครับ หรืออยากติดตามผมทาง LINE นะครับ ก็เข้าเว็บนี้เหมือนกันเนี่ยมาคลิกตรงนี้ได้เลยครับ นะครับแอดไลน์เนี่ยผมฝังลิงก์ไว้แล้วหรืออยากจะมาดู TikTok ของผมก็คลิกตรงนี้ได้เลยครับมันก็จะพามา TikTok อันนี้นะครับมีคนตาม 10,000 คนแล้วครับผม โอเคครับขอบคุณที่ดูมาจนจบเลยนะครับผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาดครับ